ครับสวัสดีครับสวัสดี FC ทุกท่านครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยครับบ่าวโจ้เมืองอุบลนะครับวันนี้จัดให้แบบแจ่มๆจัดให้แบบบรรยากาศร้อนๆและ สินค้าของเรานะครับแบบ ร้อนเผากันเลยทีเดียวนะครับตัวนี้เป็นด้านหลังผมนี่เป็น SK 140นะครับตัวนี้เป็น Super XM นะครับ เป็น140 LC นะครับคันนี้บอกไว้ก่อนอันนี้เช็คถามกับทางเพื่อนเจ้านายแล้วนะครับคันนี้บอกไว้ก่อนครับคันนี้เป็นรถฝากขายนะคันนี้บริษัทบางนาแทรคเตอร์เราไม่ได้เอานำเข้ามานะครับอันนี้เป็นรถของเพื่อนเจ้านายนะครับเขามาให้บริษัทบางนาแทรคเตอร์บิวให้ใหม่หมดเต็มร้อยกันเลยทีเดียวเชียวนะครับและก็ที่แน่ๆบริษัทบางนาแทรคเตอร์เรารับประกันให้ท่านด้วย1เดือนเต็มนะครับใช้บริการใช้งานสวิตผ่านบริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเรานะครับตัวนี้ราคาย่อมเยาครับในราคา 1,450,000 บาทนะครับพิเศษสำหรับคันนี้ครับแถมฟรีครับทะเบียนนะครับจดทะเบียนให้ท่านฟรีได้ออกเป็นเล่มเลยนะครับคันนี้ทำทะเบียนให้ด้วยในราคา 1,450,000 บาทนะครับคันนี้เป็น SK 140 อันนี้ ไล่เช็คดูเรียบร้อยตัวนี้ขึ้นต้นด้วย H นะครับประกอบที่เมืองจีนนะครับเป็นรถของ Make in China นะครับ China ทั้งคันแต่อุปกรณ์น้องมาจะหนักจะเต็มมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่วงล่างนะครับช่วงล่างนี้มาเป็น LC เลยนะครับช่วงล่างเป็น LC แล้วก็ที่แน่ๆฟิล์มเข้ามาสวยนะครับฟิล์มสวยนะครับไม่ผุนะครับตัวนี้ไม่ผุเลยนะครับทรายต่างๆนี่ นะครับนี่ นะครับพวกแผงต่างๆนี่ไม่ผุนี่พี่ดูนี่นะครับอันนี้ไม่มีรอยเคาะไม่มีรอย ทำใหม่นะครับนี่คือเป็นเนื้อเดิมนะครับบริษัทแทรคเตอร์ของเราก็มีเจาะแผงให้ท่านนี่นะครับนี่พี่ดูเลยนะครับถ้ามันมีแบบว่ามันผุมามันจะต้องมีรอยที่ปะผุเนาะพูดง่ายๆตามภาษาบ้านๆคานเดิมครับนี่ไม่มีรอยเคาะไม่มีอะไรนะครับสวยนะครับแล้วก็อุปกรณ์ทุกอย่างมาสมบูรณ์มาก มีกรองแก้วนะครับรุ่นนี้เป็นมีตัวกรองแก้วขึ้นบนแล้วนะครับแต่ตัวนี้ยังไม่มีตัวปรับ control นะครับถ้าท่านอยากจะได้เป็นระบบไหนก็แจ้งเรามาครับเราก็สามารถทำให้ท่านได้ดูกระปุกน้ำคอยร้อนของแอร์นะครับอันนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่นะครับเพราะมันมามันเป็นแบบ มันยุ่ยอ่ะนะครับเราก็ทำให้ใหม่แบตเตอรี่นะครับตอนนี้เราใส่ให้ก่อนนะครับเป็นแบตเตอรี่นำเข้าเก่าจากญี่ปุ่นนะครับถ้าคุณลูกค้าซื้อเราก็จะเปลี่ยนเป็นแบตเตอรี่ใหม่ให้นะครับอุปกรณ์ทุกอย่างสมบูรณ์หมดนะครับเดิมๆแผงทุกอย่างและเก๋งครับ เก๋งเดิมนะครับไม่มีรอย ชนไม่มีรอยกระแทกนะครับนี่เก๋งนี่สวยครับนี่ เห็นไหมครับนี่ ฟังเสียงนะครับนี่ไม่มีสีโป๊นะครับ เนี่ย นะครับสวยครับนี่ดูระบบภายในครับนี่ อันนี้สันเดิมนี่พี่ดูครับนี่ดูสันเดิมคันนี้มาสวยนะครับนี่ ดูครับพื้นไม่มีสนิมนะจ๊ะนี่ครับไม่มีผุนะครับนี่ เดิมๆครับแต่เราแค่กระทาสีให้ท่านแค่นั้นเองนะครับสวยครับ แล้วก็ประตูนะครับไม่มีรอยกระแทกนะครับ สวยนะครับแล้วก็กระจกมาครบนะครับแล้วก็ เช่นเคยครับถาดตะแกรงกันกระจกช่องรองเท้าถาดวางรองเท้าไฟส่องสว่างนะครับที่เราทำให้ท่านนะครับแล้วก็ตัวนี้ <coughs> เป็นอาร์พิเศษ นะครับตัวนี้เป็นอาร์พิเศษนะครับแล้วก็มุ้งกีใหญ่นะครับมุ้งกีนะครับตัวนี้เป็นมุ้งกีเก่านอกเลยนะครับอันนี้เป็นมุ้งกีเก่านอกนะครับเก่าญี่ปุ่นนะครับเป็นมุ้งกีเก่าญี่ปุ่นนะครับนี่มาเดิมสวยนะครับนี่เป็นชุดแท้เลยนะครับนี่เป็นชุดแท้นะครับอันนี้เขาก็เสริมมานะครับนี่เขาเสริมมาดูนะครับนี่ มันยังไม่มีรอยที่ว่าดันเข้าไปบุบหรือว่าแบบสึกล้อหายไปเลยนะครับนี่เดิมๆนะครับนี่แต่นี้เขาไม่ได้เจียนะครับนี่คือสีที่มันถลอกมาครับสวยนะครับตัวนี้มาสวยมากนะครับแล้วก็ชุดแขนตรงเตงนี่เป็นของเดิมหมดนะครับนี่ โอ้ number เบอร์ก็ยังอยู่ครบครับนี่ นะครับซีลกระบอกนะครับรายการที่บริษัทบางนาแทรคเตอร์ของเราทำให้นะครับก็มีนะครับซีลกระบอกทั้ง4กระบอกนี้เราเปลี่ยนให้ท่านใหม่นะครับบูชสลักนะครับบูชสลักชุดนี้เปลี่ยนใหม่หมดเลยนี่ครับบูชสลักชุดนี้เปลี่ยนใหม่แล้วก็ ชุดแขนตรงเตงนะครับเราไปขึ้นขั้นคว้านนะครับบูมต่ออาร์มคว้านให้ท่านใหม่กลางบูมขวานให้นะครับแล้วก็พวกบูชสลักพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดครับพูดได้ว่าง่ายๆได้ว่าคันนี้ท่านได้ชุดบูชสลักไปแบบเต็มๆนะครับแล้วก็ช่วงล่าง นี่ช่วงล่างเนี่ยผมชอบมากเลยครับช่วงล่างมาสวยนะครับแล้วดูริม sprocket นี่ ริม sprocket เดิมนะครับนี่ เดิมนะครับนี่ยังไม่เคยเปลี่ยนมานะครับนี่พี่ดูได้เลยเห็นไหมครับน็อตนี่เป็นน็อตแท้เลยครับ นี่นะครับแล้วก็เบอร์ยังเป็นเบอร์แท้อยู่นะครับ นี่ YY06 นะครับนี่ ก็เป็นเบอร์เดียวกันเลยกับ ตัวเดินเก่านอกนะครับนี่สวยเลยนะครับนี่ ดูครับริม sprocket นี่หนาๆนะครับช่วงล่างคันนี้มาสวยโซ่ก็ยังสวยครับนี่ เนี่ย ดูครับโซ่สวย นะมาดูทางด้านของปั๊มไฮดรอลิก ปั๊มไฮดรอลิกนะครับตัวนี้ยังไม่เคย แกะยังไม่เคยการปรับแต่งนะครับนี่พี่ดูได้เลยครับไม่มีรอยปรับแต่งนะนี่ นะครับนี่สวย เห็นไหมครับนี่ ยังไม่มีรอยปรับแต่งนะครับนี่ยังไม่มีรอยถอดพูดง่ายตามภาษาบ้านๆครับทุกอย่างยังอยู่ครบนะครับเป็นสเปคเดิมมานะตัวนี้มาสวยอยู่นะครับเอาง่ายๆครับคันนี้ทีแรกเพื่อนเจ้านายเขาจะซื้อมาเขาจะไปทำสวนของเขาเอง นะครับเขาจะไปซื้อ ยังไงอะแฟนเขานะครับ เขาจะไปทำสวนนะครับก็เลยซื้อสั่งเข้ามาเพื่อจะไปทำแต่ปัญหาคือ หนึ่งคนขับนะครับพี่เขาไม่มีคนขับแล้วก็หนึ่งไม่ใช่มืออาชีพสุดท้ายก็จ้างเขาเหมือนเดิมนะครับสุดท้ายก็มาให้บริษัทบางนาแทรคเตอร์เราบิวให้ใหม่นะครับแล้วก็เก็บรายละเอียดทุกอย่างแล้วก็ขายนะครับคันนี้รับประกันจากบริษัทบางนาแทรคเตอร์1 เดือนเต็มนะครับ อะไหล่ service ทุกอย่างนะครับเรามีบริการในท่านใหม่หมดก็พูดง่ายก็คือสเปคบางนาแหละนะครับคันนี้กับราคา 1,450,000 บาทนะครับเก็บให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยแบบนี้นะครับใครซื้อคันนี้ไปโอ้โห แจ่มเพราะว่าเราทำใหม่หมดไฟฟ้าผมก็ทำให้ใหม่ความร้อนระบบเครื่องยนต์นะครับระบบต่างๆนี่คือเราทำให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะไปถึงท่านก็เติมน้ำมันโซล่าเต็มถังลุยงานเลยครับทุกอย่าง overhaul หมดผ่านขั้นตอนการตรวจเช็คโดยทีมช่างบริษัทบางนาแทรคเตอร์ ระบบ <coughs> อุปกรณ์ภายในนะครับคันนี้ชั่วโมงการทำงานมาที่ 6,266 ชั่วโมงนะครับตัวนี้มาสวยนะครับน้องอาร์มเปิดสวิตช์ให้พี่เขาดูเลยนะครับสวิตช์ สเปคหน้าจอ นะครับระบบต่างๆนะครับนี่สมบูรณ์นะครับเมนูเปลี่ยนเป็นภาษาไทยท่านเสร็จสรรพเรียบร้อยนะครับแล้วก็บอกหุ้มให้ท่านใหม่ครับเป็นหนังแบบดีกันเลยทีเดียวเชียวนะครับนี่ระบบแอร์เย็นเฉียบนะครับระบบทุกอย่าง นะครับแผงต่างๆครบสมบูรณ์นะพี่ตัวนี้มาสวยนะครับนี่ ยอมแล้วครับตัวนี้มาสวยใครได้ไปนี่ก็โอ้ แหลมๆครับราคา1,450,000นี่ ดีกว่าเราจะไปซื้อรถไทยแล้วเรามาซ่อมเองครับอันนี้ไม่ต้องเลยนะครับตัวนี้ทางบริษัทบรรณาเตอร์เราซ่อมให้ท่านเสร็จสรรพเรียบร้อย 6,266 ชั่วโมงนะครับชั่วโมงแท้ครับนี่นะครับถ้าเกิดท่านใดสนใจนะครับก็ เข้ามาเยี่ยมชมได้นะครับแล้วก็ท่านอยากได้สเปคแบบไหนก็มาว่ากันครับจัดส่งที่ไหนก็ ว่ากันมาได้เลยครับตอนนี้เป็น ยังเป็น control ของ KOBELCO อยู่นะครับกับผมเนี่ยถนัด control โคมัสุนะครับถ้าติดขัดประการใดก็ต้องกราบประทานอภัยด้วยนะครับ อึ๊บ เปิดไฟหน่อย นะครับอ้าว เราจะ โหมดไฮกันเลยนะครับ เดี๋ยวเรามาลองระบบไฟฟ้ากันก่อนนะครับขออนุญาต ปิดประตูครับ นะครับ เรามาลองระบบครับยกครับ เดี๋ยวเราสวิงก่อน เมื่อกี้ครับ นี่ อาร์มครับ สวิงครับ ตัวนี้ก็ดันเป็นสวิงซ้ายขวาด้วยปัญหาหลัก นะครับกับผมก็ถนัด ระบบโคมัสูซะด้วยเอาครับเอาเท่าที่เราได้เนาะ นี่ เร็วดีนะครับนี่ เมกาสวิงครับ โอ้ เร็วจัด เดี๋ยวเรามา ดูระบบสวิงกันก่อน สวิงแบบเร็ว นี่ ระบบทุกอย่างสมบูรณ์นะครับไม่ว่าจะเป็นระบบเต่ากระต่ายนะครับระบบทุกอย่างนะครับสมบูรณ์โอ้ใครมาลองระบบโกเบนี่ก็เป๊ะเลยเด้อครับกับผมไม่ถนัดนะครับผมระบบโกเบเนี่ยเอาเรามาลองเต่ากระต่ายกันดีกว่า นะครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ กระต่ายครับ เต่าครับ โอ้แต่นิ่มดีครับรอบรับครับ เนี่ยเวลาเราดึงเข้ามันฟืดดีครับ นะครับ เอาพอ โอ้ปืดปืด นะครับก็ระบบทุกอย่างนะครับสมบูรณ์หมดเลยนะครับก็สำหรับท่านใดนะครับสนใจก็เข้ามาลองระบบกันได้นะครับร้านของเราตั้งอยู่ตรงหลังมหาลัยมหัวเฉียวนะครับถนนบางนาตราดกม <coughs> 16นะครับอยู่หรือว่าเลยสนามบินสุวรรณภูมิมาหน่อยนึงนะครับก็ประมาณกิโลนึงนะครับเข้าซอยพูนเจริญนะครับได้ครับรองระบบทุก ซอยเข้าซอยพูนเจริญเข้าซอยนันทนาแล้วก็เข้าซอยวัดศรีวลีน้อยเข้าได้นะครับในหลายทางเลยทีเดียวกับคันนี้ SK 140 Super XM กับราคาค่าตัวอยู่ที่ 1,450,000 บาทครับราคานี้พร้อม ลุยงานกันเลยทีเดียวเชียวนะครับรับประกันสินค้า1เดือนเต็มโดยบริษัทบรรณาแทรคเตอร์ของเรานะครับเป็นผู้รับประกันนะครับสำหรับวันนี้ นะครับกับผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนใครที่สนใจครับ เบอร์โทรครับ 0858400788 ครับบ่าวโจ้เมืองอุบลยินดีรับใช้ครับสุดท้ายนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ